สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอขั้นตอนรับบริการรักษาพยาบาลเบื้องต้นกันนะครับ ปัญหาคือการที่เราไปรับบริการที่โรงพยาบาล และไม่เข้าใจในขั้นตอนการใช้บริการในโรงพยาบาล บุคลากรมีจำนวนจำกัด ไม่เพียงพอต่อการให้คำแนะนำขั้นตอนการรับบริการ นิสิตจึงเล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว และจึงทำแผนผังขั้นตอนการใช้บริการรักษาพยาบาลเบื้องต้น สาเหตุของปัญหาคือ หนึ่ง การรับบริการรักษาพยาบาลเบื้องต้นล่าช้า ไม่ทันท่วงทีกับอาการของผู้ใช้บริการ สอง เกิดความวุ่นวายและความสับสนของผู้ใช้บริการ สาม บุคลากรมีจำนวนจำกัด ความสำคัญของปัญหา หนึ่ง ให้ผู้รับบริการได้รู้ขั้นตอนการใช้บริการเบื้องต้น สอง เพื่อให้มีความรวดเร็วและทันท่วงทีในการรับบริการ สาม แบ่งเบาภาระของบุคลากรพยาบาล เริ่มต้น กดบัตรคิว นั่งรอเรียกชื่อ เป็นผู้รับบริการใหม่หรือไม่ ถ้าใช่ ผู้รับบริการใหม่และตรวจโรคทั่วไป ขั้นตอนต่อไป ซักประวัติวัดความดันหน้าห้องตรวจ ขั้นตอนต่อไป นั่งรอพบแพทย์หน้าห้องตรวจ ขั้นตอนต่อไป พบแพทย์ ขั้นตอนต่อไป วางประวัติไว้หน้าเคาน์เตอร์พยาบาลหน้าห้องตรวจ นั่งรอเรียกชื่อ รับใบนัดใบสั่งยา ใบสั่งยายื่นการเงิน ขั้นตอนต่อไป รับยากลับบ้าน จบ ถ้าไม่ใช่ผู้รับบริการใหม่ คลินิกเฉพาะทางมาตามนัดก่อนนัดหลังนัด ขั้นตอนต่อไป ซักประวัติวัดความดันหน้าคลินิกเฉพาะทาง ขั้นตอนต่อไป นั่งรอพบแพทย์หน้าคลินิก ขั้นตอนต่อไป พบแพทย์ ขั้นตอนต่อไป วางประวัติไว้หน้าเคาน์เตอร์พยาบาล หน้าห้องตรวจ นั่งรอเรียกชื่อ ขั้นตอนต่อไป รับใบนัดหรือใบสั่งยา ขั้นตอนต่อไป เอาใบสั่งยายื่นการเงิน ขั้นตอนต่อไป รับยากลับบ้าน จบ ต่อมาเราจะมาดูแผนผังการวนซ้ำนะครับ เราจะมาเริ่มตั้งแต่หมอนัดหรือไม่ หากหมอนัด เราก็จะเริ่มขั้นตอนการให้บริการแบบแผนผังก่อนหน้าคือ เริ่มต้น ต่อด้วยการกดบัตรคิวตามลำดับครับ แต่ถ้าหมอไม่ได้นัด ถือว่าการรักษานั้นสิ้นสุดลงแล้วครับ ขอบคุณครับ